มาดูสาธิตวิธีการปูกระเบื้องยังไงให้ไม่เต็มนะครับ โอ้ไม่ใช่ ปูยังไงให้มันเต็ม
ยังไงให้เต็ม
หวีปูนต้องหวีมาทางเดียวกันใช่ไหมช่างสิทธิ์
ครับ
เราจะหวีสลับไม่ได้ เพราะมันจะ
เต็มมั่งไม่เต็มมั่ง
ลงไม่เต็มร่อง ถ้าไปข้างเดียวมันก็จะกระจายเนื้อปูนออก ข้างๆเท่ากันใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้คือไม่เต็มใช่ไหมต้องเสริม
ต้องเสริม
วางเสร็จแกะดูแล้วค่อยเคาะ ใครบอกว่าง่ายไปลองปูเอง คนดูก็บอกว่าง่ายคนทำก็บอกให้ไปลองเอง
ในคืออยากเป็นหวังของทางได้ที่เป็นคนที่อยู่เลย ทำดีเจ
ลองแกะดูให้หน่อยได้ไหม สั่นให้มันเต็มก่อนแล้วแกะดูให้หน่อยได้ไหม ถ้ามันเต็มแล้วมันจะเป็นยังไง
แกะดูสอง ด้านห้อง
นี่อ่ะถ้าเต็มก็จะเห็นกระเบื้องติดกับปูนกาวเต็มแผ่น โอเคนะครับ
รวมไรแล้วแผ่นมันว่างอ่ะ